โอ้ย บุหรี่เข้าตาเฮ้ยจอดสิ เห็นไหมเนี่ยว่าบุหรี่มันเข้าตาผมอ่ะ
เห็นครับ
อ้าวเห็นแล้วยังจะสูบอยู่ทำไม ถ้ารถผมคว่ำขึ้นไปทำไงเนี่ยคุณรับผิดชอบได้ไหม
แล้วมันคว่ำหรือยังครับ
ใจเย็น
อ้าวผมพูดอย่างนี้ได้ไงวะ ฮะผมพูดอย่างนี้ไง
เฮ้ยมีอะไรกันครับ
ใจเย็น
มีอะไรกันครับ
ไอเนี่ยดิมันดูดบุหรี่แล้วขี้บุหรี่มันเข้าตาพี่
เอ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ มันเป็น
ใช่
สถานที่ศึกษาครับ
ครับผม
แล้วพี่ก็พาแฟนมาด้วยครับ
ห้ามสูบบุหรี่
ครับ ครับผม
ในสถานศึกษาไม่ดีรู้ไหมครับ
โอเคครับ
มันก็ทำให้คนขับขี่ยานพาหนะเดือดร้อนด้วยเวลาขี่รถไปสูบบุหรี่ไป
จ้ะ
แล้วคนที่ขี่ตามเขาก็จะเดือดร้อนด้วยนะ
ครับ
เอาไว้นะ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
การสูบบุหรี่ขณะขับรถส่งผลกระทบต่อผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน หากมีผง จากขี้บุหรี่ปลิวเข้าตาของผู้ที่สัญจรไปมาในบริเวณนั้น อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นเราควรงดการสูบบุหรี่ในขณะขับรถครับ